วิทยาลัยการอาชีพนครยะลา เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เลขที่ 4/2 ตำบลสะเตง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา มีพื้นที่โดยรวม 10 ไร่ 5 ตารางวา ปรัชญาวิทยาลัย ทักษะเด่น เน้นคุณธรรม นำพัฒนา วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาด้านวิชาชีพ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีคุณภาพ สอดคล้องกับความต้องการในการพัฒนาสู่มาตรฐานสากล พันธกิจ จัดการศึกษาด้านวิชาชีพให้มีคุณภาพ ขยายโอกาสทางการศึกษา โดยสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารการจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาองค์ความรู้งานวิจัย นวัตกรรม และสิ่งประดิษฐ์สู่มาตรฐานสากล พัฒนาคุณภาพผู้เรียนและผู้สำเร็จการศึกษาด้านวิชาชีพ อัตลักษณ์วิทยาลัย จิตสาธารณะ สร้างภาวะผู้นำ เอกลักษณ์ของวิทยาลัย มีคุณธรรม นำบริการวิชาชีพ ภายใต้การบริหารสถานศึกษา โดยนายภานุวัฒน์ บุญยรัตน์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพนครยะลา นายชัยพันธ์ กฎกันพยัน รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร และฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายอาหามะ ดือเระ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ จำนวนผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 77 คน ได้แก่ ผู้บริหาร 3 คน ข้าราชการครู 13 คน พนักงานราชการครู 18 คน ครูอัตราจ้าง 10 คน ลูกจ้างประจำ 3 คน พนักงานราชการสายสนับสนุน 16 คน ลูกจ้างชั่วคราว 6 คน และยามรักษาความปลอดภัย 7 คน วิทยาลัยการอาชีพนครยะลา เปิดทำการสอนในหลักสูตรมัธยมแกนวิชาชีพ โดยจัดการเรียนการสอนร่วมกับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม และจัดการศึกษาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น การฝึกอบรมในด้านความรู้วิชาการและวิชาชีพในแต่ละสาขาวิชา ตามความต้องการของตลาดแรงงาน ได้แก่สาขาวิชาต่างๆ ดังนี้ สาขาวิชาการอาหารและโภชนาการ จัดการเรียนการสอนที่เกี่ยวกับการผลิตอาหารรูปแบบต่างๆ โดยคำนึงถึงคุณค่าทางโภชนาการ การวางแผน การจัดเตรียมอุปกรณ์และวัตถุดิบ การประกอบอาหารว่าง การจัดตกแต่งและบริการอาหาร ตลอดจนการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์และการเก็บรักษาอาหาร นักเรียนนักศึกษามีทักษะในการเลือกบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมกับประเภทของอาหาร เพื่อจัดจำหน่าย และสามารถประยุกต์ใช้ความรู้และทักษะวิชาชีพทางด้านอาหาร เพื่อประกอบอาชีพได้ สาขาวิชาผ้าและเครื่องแต่งกาย จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับการออกแบบเสื้อผ้า การเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ในการตัดเย็บ การสร้างแบบ การคำนวณผ้า การลองตัวและการแก้ไขข้อบกพร่อง การดัดแปลงและซ่อมแซมเสื้อผ้า รวมถึงการเรียนรู้ระบบการทำงานของเครื่องจักร การใช้และการบำรุงรักษา และได้มีการพัฒนาหลักสูตรการตัดเย็บชุดโต๊ป เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน ตามบริบทในพื้นที่ เพื่อให้ผู้เรียนมีโอกาสในการนำความรู้ในชั้นเรียนมาฝึกปฏิบัติ และเป็นทางเลือกในการประกอบอาชีพ สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ทั่วไป กลุ่มวิชาตัดผมชาย จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับการตัดผมชายเบื้องต้น การวิเคราะห์ลักษณะเส้นผม และโครงสร้างของศีรษะลูกค้า การใช้เครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์การตัดผมชาย การออกแบบทรงผม นักเรียนนักศึกษาที่จบหลักสูตร สามารถนำความรู้ทางวิชาชีพ เปิดกิจการของตนเอง ซึ่งนับเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี กลุ่มวิชางานเสริมสวย จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับการแต่งหน้า วิเคราะห์ลักษณะสีผิวและรูปหน้า เทคนิคการแต่งหน้าสำหรับออกงานในโอกาสต่างๆ การเลือกเตรียมวัสดุในการแต่งหน้า การคำนวณต้นทุนและราคาค่าบริการ ตลอดจนการวางแผนและดำเนินธุรกิจการแต่งหน้า กลุ่มวิชาตัดแต่งทรงผมสไตล์แฟชั่น จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับการออกแบบทรงผมสไตล์แฟชั่นตามสมัยนิยมในปัจจุบันของวัยรุ่น การเลือกใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ในการตัดแต่งทรงผม เซ็ตผม เรียนรู้วิธีการดัดลอนผม การซอยผมด้วยเทคนิคต่างๆ ตลอดจนการคำนวณต้นทุนและค่าบริการในการวางแผนธุรกิจและประกอบอาชีพ กลุ่มวิชาจับจีบและผูกผ้า จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับรูปแบบการจีบและผูกผ้า วิธีการเลือกผ้า และเตรียมวัสดุ อุปกรณ์ ขั้นตอน และการออกแบบ รวมไปถึงการปฏิบัติการผูกผ้าและจีบผ้า เพื่อใช้ในโอกาสต่างๆ รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันการแต่งหน้าและเกล้าผมเจ้าสาว ในงานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 32 ระดับภาคใต้ ปีการศึกษา 2564 รางวัลชมเชย การแข่งขันทักษะการแต่งหน้าและเกล้าผมเจ้าสาว ในงานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 32 ระดับชาติ ปีการศึกษา 2564 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันทักษะการตัดแต่งทรงผมสุภาพบุรุษ ในงานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 33 ระดับชาติ ปีการศึกษา 2564 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันทักษะการประกอบอาหารจานเดียว ในงานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 32 ระดับภาคใต้ ปีการศึกษา 2564 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันทักษะการประกอบอาหารจานเดียว ในงานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 33 ระดับภาคใต้ ปีการศึกษา 2565 นักศึกษาสาขาวิชาผ้าและเครื่องแต่งกาย นำเสนอผลงานการออกแบบและตัดเย็บชุดประจำชาติประเทศอิหร่าน โดยใช้ผ้าไหมไทยจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ร่วมแสดงในงานแฟชั่นวีค มหกรรมผ้าไหมไทยสู่เส้นทางโลก ครั้งที่ 12 ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวยศมินค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ตัดชุดตัวเองได้ประมาณ 5-6 ชุดแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็กำลังสร้างแพทเทิร์นตัวเองนะคะ เพื่อจะตัดชุดไปงานแต่งวันเสาร์นี้ค่ะ
อันนี้ทำขนมอะไร
ขนมถาดไข่ครับ
ถาด อร่อยไหม
อร่อยเกิน
ชั้นอะไรคะ วันนี้เรียนเมนูอะไรคะ
ขนมดอกจอก กรอบมากค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
มาจากโรงเรียนอิสลามประสานมิตรค่ะ อยู่ชั้นมัธยมปีที่ 2 ค่ะ
เรียนวิชาอะไรคะวันนี้
เรียนวิชาอาหารไทยชาววังค่ะ
เรียนแล้วเป็นยังไงบ้าง
เรียนสนุกแล้วก็มีความสุข แล้วก็ได้ทักษะในการทำอาหาร แล้วก็ได้ร่วมทำกับเพื่อนๆ ค่ะ
ทั้งนี้วิทยาลัยการอาชีพนครยะลา ยังมีการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นในสาขาอื่นๆ อีกมากมาย โดยเปิดโอกาสให้นักเรียน นักศึกษา และประชาชนที่สนใจ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.nyc.ac.th หรือ เฟซบุ๊กประชาสัมพันธ์การอาชีพนครยะลา หมายเลขโทรศัพท์ 073 274 506 ขอบคุณและสวัสดีครับ